สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจการประเมินรูปร่างโคเนื้อให้ผสมติดง่าย มาดูกันว่าเป็นอย่างไรและมีแบบไหนบ้างครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักส่วนต่างๆของร่างกายที่จะทำการประเมินกันก่อนนะครับ โดยเริ่มต้นจากกล้ามเนื้อบริเวณโคนขาหลัง กระดูกก้นกบ โคนหาง กระดูกสะโพก กระดูกสันหลัง กระดูกซี่โครง และอก โดยดูว่ามีไขมันปกคลุมไหม เราจะแบ่งกลุ่มโคอย่างง่ายออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มโคผอม กลุ่มโคที่มีรูปร่างเหมาะสม และกลุ่มโคอ้วน ซึ่งกลุ่มโคผอมและกลุ่มโคอ้วนทำให้ผสมติดยาก ต่อไปเรามาดูรายละเอียดกันทีละกลุ่มนะครับ โดยเริ่มจากโคผอม เราจะมองเห็นกระดูกซี่โครง กระดูกสันหลัง กระดูกสะโพก และกระดูกก้นกบชัดเจนครับ เมื่อสัมผัสดูเราจะไม่พบไขมันปกคลุมใต้ผิวหนังครับ กลุ่มโคที่มีรูปร่างเหมาะสม จะมองไม่เห็นกระดูกสันหลัง กระดูกซี่โครง จะมองเห็นกระดูกสะโพกกับกระดูกก้นกบ บริเวณโคนหางและอกเริ่มเห็นไขมันปกคลุม และส่วนขาหลังมีกล้ามเนื้อเต็ม และกลุ่มโคอ้วนจะมองไม่เห็นกระดูกสันหลัง กระดูกซี่โครง กระดูกสะโพก และกระดูกก้นกบ บริเวณโคนหางและอกมีไขมันปกคลุม ส่วนขาหลังมีกล้ามเนื้อเต็ม นี่คือการประเมินรูปร่างอย่างง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำได้เอง และหวังว่าจะเกิดประโยชน์ต่อการเลี้ยงโคเนื้อที่ทำให้ผสมติดง่ายตามมาครับ